พี่หน่อย
สวัสดีครับเวน่อมลักกี้บันเทิงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
หายไปไหนมาหลายเดือนเลย
ก็
ร่างกายไม่พร้อมก็เลยหยุดไว้ก่อนอันนี้ร่างกายพร้อมแล้วใช่ไหมเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชรครับ
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่ชาติพยัคฆ์พี่พันศักดิ์พี่ๆในค่าย
กับพี่เพื่อนๆเนี่ยค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรรุ่งแสนไม่เคยต่อยกันนะ
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ดูครับ
เขามวยสไตล์
ก็แข็งแรงครับผม
วันนี้เลยมาเจอเพชรรุ่งแสนวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์เรา
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรจะแก้ไขอาวุธก็บ่ดีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไอ้ ที่สยามครับ
สยามอ๋อมวยโชว์เหรออันนั้นมวยโชว์3ยกใช่ไหมแล้วอย่าง5ยกอ่ะที่ต่อยไว้ก่อนไปต่อยมวยโชว์ต่อยไว้ที่
ก็ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับ
ทีเด็ดครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ทีเด็ด
แพ้คะแนน
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
119ครับ
119นี่เลยปล่อยไปต่อยเลย125เลยเนาะเมื่อเช้ามาสอบหนักยัง เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะเพราะเวทมันใหญ่ เราปล่อยขึ้นมาด้วยป่ะ
ไม่ครับก็โตขึ้นด้วย
ก็เลยมา125เลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
ครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ประมาณ4 กิโล4 กิโล
4-5 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ประมาณ70-80ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นแรงใจด้วยครับวันนี้ต้องมาแจ้งเกิดครับ
วันนี้ขอโชคดีวันนี้คู่ที่2ช่อง7นะ
ครับ
ขอบคุณครับ